ครับขออนุญาตต่อนะครับผมรอบที่สอง คือข้อแรกก่อนที่เราเรียกว่าสูญญากาศทางกฎหมาย มันถึงขนาดไร้ขื่อแปจริงๆหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ครับ เพราะว่าเรามีพระราชบัญญัติหลายพระราชบัญญัติไม่ต้องรอพรบกัญชากัญชงเพียงแต่มันไม่สมบูรณ์ครับ ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์เช่น คนได้ข่าวใช่ไหมครับ ใส่ในอาหารเป็นช่อดอกแล้วเข้าโรงพยาบาลในช่วงแรกเลยจำได้ไหมครับ เป็นเด็กเยาวชนด้วยผิดกฎหมายไหมผิดครับ เพราะตามพรบอาหารประกาศแล้วว่าห้ามใส่ช่อดอกหรือสารสกัดที่ทำให้มึนเมาเนี่ยลงไปในอาหารครับได้แค่ใบตามที่กรมอนามัยประกาศ แปลว่ามีคนทำผิดกฎหมายไม่ใช่ไม่มีกฎหมายครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ และผลิตภัณฑ์ที่คนบอกว่าอุ๊ยกลัวห้ามขายในโรงพยาบาลห้ามขายในโรงพยาบาลแย่แล้วมีฉลากมีใส่ใบกัญชาเต็มไปหมดเลยนะครับน่ากลัวขนาดไหนผมเล่าให้ฟัง เราบอกใช่ไหมครับว่าห้ามมีสารที่ทำให้มึนเมา ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับดูมาตรฐานประเทศไทยนะครับ เราพูดถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราพูดถึงห้ามมีสารมึนเมาสองส่วนในพันส่วนใช่ไหมครับสองในพันนะครับ แต่แม้ไม่มีกฎหมายกัญชากัญชงเลยนะครับดูมาตรฐานองค์การอาหารและยาของประเทศไทยครับว่าขนาดไหน ประกาศกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าแครกเกอร์ของประเทศไทยอะครับ ห้ามมี ที เอช ซี เกินเท่าไหร่รู้ไหมครับแครกเกอร์ซีเรียลอะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ส่วนในล้านส่วนครับ มันคือ ที เอช ซี ทิปอะครับ มองไม่เห็นนะครับ แล้ว ซี บี ดี อะครับมีเท่าไหร่ครับสามส่วนในล้านส่วนครับ ก็คือ ซี บี ดี ทิปอีกเช่นเดียวกัน ผมจะบอกว่าเราไม่กลัวหรอกครับในเวทีระหว่างประเทศมาตรฐานองค์การอาหารและยาของประเทศไทยเนี่ยสูงจนผู้ประกอบการบ่นนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้ เอาเป็นว่าเราปลอดภัยครับเชื่อเถอะว่ากฎหมายมันทำได้ระดับหนึ่งและพิสูจน์ว่ายังไงครับ นับตั้งแต่เก้ามิถุนายนไปถึงสิบกรกฎาคมไปถึงสิบสิงหาคม ทั้งประเทศ ที่เข้าป่วยฉุกเฉินด้วยกัญชาผมย้ำนะครับกัญชามีแล้วใต้ดิน ก่อนหน้านี้เกือบทั้งหมดเนี่ยใช้ใต้ดิน พอเราปลดล็อกเนี่ยเราให้ความรู้ให้ประชาสัมพันธ์ตระหนักเรื่องกฎหมายต่างๆให้ทายครับว่ามีคนป่วยเข้าห้องฉุกเฉินในกรมการแพทย์รายงานกี่คนครับสองเดือน หกสิบสามคนครับ หารสิครับวันละเท่าไหร่ วันละคนใช่ไหมครับ แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนเท่าไหร่รู้ไหมครับหกคนครับ แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกสองเดือนนะครับกี่คนรู้ไหมครับเก้าคนครับต่อวัน แต่มันไม่เป็นข่าว แค่นั้นครับมันไม่ใช่แปลว่ามันไม่เคยมีแล้วมันพุ่งขึ้นมาเต็มไปหมดมันไม่เป็นอย่างนั้นครับในความเป็นจริงเราแค่อยู่ในมายาคติทางสื่อสารมวลชนที่สนใจประเด็นนี้ต่างหากเราถึงสนใจเด็กคนหนึ่ง ที่มีวันละคนโดยค่าเฉลี่ยทั้งทั้งที่เดือนก่อนหน้าหกคนต่อวันสองเดือนก่อนหน้าเก้าคนต่อวันแต่ไม่มีใครสนใจทำข่าวครับ แปลว่ามาตรการการให้ความรู้ สำคัญใช่ไหมครับ การให้ปัญญาสำคัญใช่ไหมครับและนี่คือสิ่งที่แลกกลับมาก็คือประชากรเกือบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ใช้กัญชาผิดกฎหมาย เขามีอิสรภาพในการใช้โดยที่ไม่ถูกจับนี่คือสิ่งที่แลกกันกลับมาครับ อะไรคุ้มอะไรไม่คุ้มทุกท่านต้องค่อยๆตัดสินครับทีนี้ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ทำไมสนใจได้ช่อดอก เพราะประเทศไทยมีวัฒนธรรมการปรุงอาหารครับรากต้นไม้ ใบก็มีการควบคุมครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงมาตรฐานของประเทศไทยเนี่ยสูงมากนะครับเข้มข้นมาก ที่ทำถ้าจะมีการเมาเนี่ยนะครับ ผิดกฎหมายครับ แปลว่าเกินค่ามาตรฐานเพียงแต่ว่าจะบังคับใช้กฎหมายหรือไม่ใช้บังคับเท่านั้นเอาละครับ มาพูดถึงเรื่องการสูบบ้างซึ่งสำคัญนะครับ ผมจะเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจว่าการสูบเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจถูกไหมครับ แต่ผมให้ลองคิดว่ากัญชามันไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรทำไมคนเขาถึงสูบ เรามักจะรังเกียจคำว่านันทนาการไปเปิดพจนานุกรมครับมันแปลว่าอะไรครับผ่อนคลาย ทำไมผ่อนคลายมันเป็นเรื่องความเลวร้ายได้อะครับ ผมตั้งคำถามนะครับ แต่ผมเจอผู้ป่วยจำนวนมากที่ต้องใช้วิธีการสูบครับ เพราะอะไรครับ มันเป็นวิธีเดียวที่รู้อาการในขณะการสูบในสิบนาที ต่างจากการกินที่กว่าจะรู้อาการหนึ่งชั่วโมงครับ และฤทธิ์ทางยาเนี่ยกัญชาภายในสิบนาทีพอรู้เสร็จสักพักเขาก็จะหลับ เขาก็ไม่เกินไปไกลกว่านั้นครับแต่ถ้ากินนั่นแหละครับ กว่าจะออกฤทธิ์อีกหนึ่งชั่วโมงแล้วเรียนให้ทราบนะครับคนไม่เข้าใจ เวลากินไปแล้วผ่านการย่อยผ่านตับเอนไซม์ทั้งหลายเนี่ยสารที่สำคัญออกมาเนี่ยแรงกว่าสาร ที เอช ซี ที่มาจากการสูบครับ สามถึงเจ็ด เท่าตัวนะครับนั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วการกินเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากกว่าการสูบเสียอีกและมีคนจำนวนมากหลีกเลี่ยงอาการอย่างนั้นด้วยการใช้วิธีการสูบเพื่อบำบัดตัวเองเพื่อเพิ่มคุณภาพการนอนของตัวเองแบบมีการควบคุมได้เราจะว่ายังไงครับในประเด็นนี้ เอาละครับทีนี้ ผมอยากจะเรียนให้ทราบต่อนะครับว่าการสูบเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมวิธีของการแพทย์แผนไทยครับ ทำไมผมทราบอะครับเพราะพระคัมภีร์ชวดารในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ในสมัยรัชกาลที่ห้าครับกำหนดวิธีการสูบ เอาไว้ในตำรับยาสุดท้ายครับ โดยการใช้กระดาษแล้วก็แช่ตำรับ แล้วก็มวนยาสูบในนั้นมีสิ่งที่เมาอย่างอื่นด้วยครับไม่ใช่แค่กัญชาลำโพงสลักรู้จักไหมครับ เมาหัวทิ่มเลยนะครับแรงกว่ากัญชาอีก แล้วก็ชุบพริกไทยชุบอย่างอื่นแช่น้ำสามหนตากแห้งเสร็จมวนยาสูบครับ แก้อะไรครับริดสีดวงในคอเพราะเป็นการเอายาตรงผ่านทางเดินหายใจจึงรักษาได้วิธีการอื่นไม่เหมาะครับ มีอะไรครับ ดอกปีบ ทุกคนทราบไหมครับว่าสูบไปเพื่ออะไรแล้วเขาสูบกันนะครับ สูบเพื่อรักษาริดสีดวงจมูกครับและอาการหอบหืด และทำไมเราถึงปฏิเสธวิธีการสูบถ้ามันเป็นกรรมวิธีการรักษาประเภทหนึ่งที่สามารถควบคุมโดสเซจและปริมาณที่ใช้ได้ว่าเท่าไหร่ถึงจะหยุดและพอดี ทำไมล่ะครับและมีคนจำนวนมากทุกวันนี้ครับที่สูบอยู่เนี่ย ไม่ใช่เพื่อเรื่องอื่นนะครับเพื่อการนอนหลับในคุณภาพที่ดีกว่าแบบมีการควบคุมได้ ด้วยเหตุผลนี้การหยอดใต้ลิ้นน้ำมันกัญชาซึ่งมีคนใช้เยอะแยะเลยนะครับประเทศไทยเนี่ย เริ่มจากน้อยไปหามากทีละนิดเพราะห่วงเรื่องนี้แหละครับย่อยแล้วแรงกว่าเดิม สามถึงเจ็ด เท่าตัวในทัศนะผมเนี่ยกฎหมายฉบับนี้จึงเปิดโอกาสให้มีการ สูบได้แม้กระทั่งในสถานพยาบาลที่จัดพื้นที่ให้สำหรับผู้ป่วยครับทำได้ครับ มีผู้ป่วยหลายคนที่ต้องการการสูบ และต้องการการผ่อนคลายด้วยครับเช่นผู้ป่วยระยะท้ายทำยังไงครับ ผู้ป่วย เอช ไอ วี ทำยังไงครับและเขากินเนี่ยเขากะไม่ได้แต่การสูบเขากะได้แล้วหยุดพอดีและถ้าเป็นเรื่องทางเดินหายใจทำยังไงครับยกตัวอย่าง ประเทศไทยเนี่ยมีการแพทย์แผนไทยมีเรื่องรสยาเก้ารสรสเมาเบื่อเนี่ยแก้พิษโลหิตพิษน้ำเหลือง ดังนั้นรสเมาทั้งหมดไม่ใช่แค่กัญชาไม่ใช่อย่างอื่นนะครับกระเบาอย่างเงี้ยแก้ สะเก็ดเงินอย่างดีมากใครจะรู้ครับเมาด้วย ลำโพงแก้ริดสีดวงในคอปีบเห็นไหมครับ สูบเพื่อโพรงจมูก แต่ผมจะบอกว่ากัญชาเนี่ย มันมีมากกว่านั้น เขาพูดถึงสะเก็ดเงินนี่สบายมากเลยนะครับ อาการพาร์กินสัน อาการเด็กลมชัก อาการนอนไม่หลับพวกเราคิดว่าเฉพาะสมุนไพรด้วยวิธีการที่การใช้กัญชาจะลดยานำเข้าขนาดไหนครับและมีคนเสียผลประโยชน์ขนาดไหนเฉพาะเรื่องเดียวนะครับ เรื่องการนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของคนไทยที่ใช้กัญชาครับ ดังนั้นความคิดเดิมพันในเรื่องนี้จึงมีความสำคัญ และผมคิดว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยไปไกลกว่านั้น ก็คือปัจจุบันเนี่ยเขาห้ามสูบครับ ในที่สาธารณะ ห้ามนะครับแต่ต่อไปถ้ารัฐมนตรีจะกำหนดวิธีพื้นที่สำหรับการสูบต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการกัญชากัญชง ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐมนตรีและออกเป็นกฎกระทรวงโดยคณะรัฐมนตรีเห็นชอบครับ ดังนั้นจะต้องผ่านการคัดกรองเป็นจำนวนมาก ผมจึงต้องไปสำรวจพื้นที่ครับคนที่เขาใช้กัญชา ในพื้นที่ถนนข้าวสาร ทองหล่อเต็มเลยนะครับ ผมเห็นอะไรบ้างครับ หนึ่งผมเห็นคนต่างชาติมาสนใจกัญชาไทยเต็มไปหมดเลยครับนี่คือข้อที่หนึ่ง สองผมสิ่งที่ผมคิดตามมาก็คือว่า ทำไม เยาวชนคนรุ่นใหม่กลายเป็นคนจำหน่ายกัญชาเต็มเลย หรือเขาเจ๊งคริปโตเคอเรนซี หรือว่าเขาหมดความหวังกับธุรกิจหลังโควิดระบาดและต้องการธุรกิจตัวใหม่ที่มันฟื้นขึ้นมาแล้วเด็กผู้นี้ ไม่ไม่เด็กนะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่เหล่านี้ศึกษาอย่างละเอียดอย่างมากว่าสายพันธุ์กัญชาแตกต่างกันอย่างไรอยู่ที่ว่าเรามองมันเป็นประโยชน์ หรือเป็นโทษครับทีนี้ ผมขออนุญาตนิดเดียวครับเพราะว่าสำคัญก็คือว่า ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เรียกว่าเมาอะครับรสเมามึนเมาหรือเมาเบื่อเนี่ยไม่ใช่มีแค่กัญชา ไม่ใช่มีแค่ลำโพงทุกท่านลองฟังดูนะครับ มีกระทุ้งหมาบ้า เคยได้ยินไหมครับรากทองพันช่าง นะครับ มีลำโพง หัวกกลังกาลูกสะบ้าทั้งสาม ขอบชะนางแดงชุมเห็ดทั้งห้าเถากระไดลิงสแกทั้งห้าเมล็ดเล็บมือนางเมล็ดใบกระเบียน ต้นเป็ดน้ำกระดูกงูเหลือมถามว่าทำไมเราไม่ควบคุมอย่างนี้บ้างครับ มันเมาเหมือนกัน ออกฤทธิ์ทางจิตประสาทเหมือนกัน ทำไมเรามาตื่นเต้นกับกัญชาตัวเดียวครับ แปลกไหมครับเพราะมันเป็นการเมืองครับ มันเป็นผลประโยชน์ที่บังเอิญมันมาทดแทนยาได้หลายชนิดที่ประชาชนสามารถลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศ